ค่ะทุกคนก็คือจะมาสอนวิธีทำ Greeting You Online ในแอป I am นะคะ กดช่องขวามือสุดเลยค่ะ แล้วก็ต่อไปนะคะ แล้วก็กดตรง Greeting You Online ค่ะ แล้วก็กดเข้าบัตรจับมือตรงที่เรามีเลยค่ะ แล้วก็เลือกโอชีที่เราชอบนะคะ แล้วก็เลือกเป็นพี่นายค่ะ เพราะพี่จี้หมดแล้วนะคะ โอเค กดเข้าไปนะคะ มันก็จะให้เราเลือกนะคะว่าหนึ่งใบหนึ่งใบเรา member เขาจะตอบด้วยไฟเสียงค่ะ แต่ถ้าสองใบก็จะตอบด้วยวิดีโอค่ะ แต่ถ้าสามใบก็จะเราก็จะส่งวิดีโอไปหาเมม แล้วก็แฟนค่ะเอ่อทางเมมก็จะส่งมาหาเราค่ะ แล้วก็กดยืนยันเลยค่ะ แล้วก็กดเลขรหัสของเรานะคะ แล้วก็กด make greeting เลยค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะใส่ชื่อชื่อเรานะคะ เราก็ไม่มีคำอ่านของชื่อนะคะ ก็เป็นมีนะคะเฉยๆเลย อย่างนี้นะคะ แล้วต่อไปเนี่ยเขาจะให้เราเลือกนะคะว่าเราจะเอาเมมให้เมมพูดชื่ออะไร แต่ว่าเราจะเลือกคำนำหน้าก่อนค่ะ แล้วก็จะเลือกเลยนะคะ กดไปเลยค่ะ อันนี้เรากดพลาดนะคะ กดโดน <laughs> ขอโทษด้วยนะคะ กดใหม่ค่ะ ก็เริ่มคิดได้เลยนะคะว่าเราจะเอาอันไหนดีนะคะ อันนี้เราก็เลือกเลยนะคะว่าอันนี้เมย์เป็นเลือกคิดว่ามันเยอะสุดแหละ แล้วก็กดอันนั้นเลยค่ะ แล้วก็กดยืนยันนะคะ เดี๋ยว member ทาง Official ค่ะ เขาจะกดว่าเราทำถูกต้องแล้ว แล้วก็เดี๋ยว member เขาจะกดส่งมาให้เลยค่ะ